เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกสตังค์ทอนรับสตังค์ทอนมาพลิกดูพศนะคะ เจอสี่หกนะคะ ส่งขายป้านาถได้ค่ะสามร้อยห้าสิบ เหรียญที่ระลึกชนิดราคาห้าบาทสยามมินนะคะ รับซื้อราคาเหรียญละเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ เน้นย้ำนะคะ สยามมินค่ะ ราคาเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ราคาเหรียญสิบบาทสตังค์ทอนนะคะสามหนึ่งรับห้าร้อยบาทสี่หนึ่งรับแปดสิบบาทสามสี่รับสามสิบบาทสี่สองรับยี่สิบบาทจ้า รับสตังค์ทอนมาดูพศนะคะ เจอพศนี้ส่งขายได้ทันทีจ้า หนึ่งบาทสองเก้าห้าร้อยห้าบาทสี่หกสามร้อยห้าสิบสิบบาทสามหนึ่งห้าร้อยบาทเหรียญหนึ่งบาทสตังค์ทอนพศสองห้าสองเก้าช่อฟ้าสั้นรับซื้อร้อยห้าสิบช่อฟ้ายาวรับซื้อห้าร้อยบาท เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกสตังค์ทอนรับสตังค์ทอนมาพลิกดูพศนะคะ เจอสี่หกนะคะ ส่งขายป้านาถได้ค่ะสามร้อยห้าสิบ สิบบาทสตังค์ทอนรับสตังค์ทอนมาดูเพียงพศเท่านั้นนะคะ เจอสี่พศนี้ส่งขายได้เลยค่ะสิบบาทสามหนึ่งสิบบาทสี่หนึ่งสิบบาทสี่สองสิบบาทสามสี่ร้านป้านาถรับซื้อจ้า